หน่อไม้เมืองจีน ตัวดังในติ๊กต็อก ลองเบิ่งกันนะ มันสิเป็นรสชาติจั่งใด เห็นเขาเจ้ากินแล้วก็คืออยากนำพี่น้อง มาค่ะ ลองดูสิ มันจะเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง กรอบ รสชาติออกเค็มนิดๆ ค่ะ เหมือนหม่าล่าไหม อารมณ์คือจั่งแบบว่ากินหม่าล่านะ เป็นหม่าล่าแหละ แซ่บตัวเนาะ คือ กรอบมาก กินกับส้มตำก็เป็นตาแซ่บนะ กินกับส้มตำก็น่าจะอร่อย แซ่บ สนใจสินค้าจิ้มเลยเด้อค่ะ ตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปเลยค่ะพี่น้อง